โหน่ง ชะชะช่าในปัจจุบันค่ะ ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งตลกชื่อดังที่ทุกท่านรู้จักกันค่ะโหน่ง ชะชะช่า ที่ผ่านมาเนี่ยเห็นเจ้าตัวผ่านทางหน้าจอกันบ่อยครั้งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบทบาทของการเป็นตลกสร้างรอยยิ้ม หรือจะเล่นซิทคอมก็มีต่างๆมากมาย และก็ตัวเขาเองนั้นนะคะ เห็นได้ว่ามีรูปร่างอ้วนท้วมนะคะไม่มีผมจนเป็นเอกลักษณ์ประจำตัวไปแล้วสำหรับโหน่ง ชะช่า ชื่อจริงเองก็คือชูศักดิ์เอี่ยมสุขค่ะ เป็นนักแสดงจากแก๊งสามช่า ลักษณะของเขาคืออ้วนศีรษะโล้น ตั้งฉายาให้ว่าตลกซุปเปอร์สตาร์ มีน้องชายที่เป็นตลกก็คือนุ้ยเชิญยิ้มนั่นเอง แต่ล่าสุดเปลี่ยนไปจนแฟนๆต้องทักค่ะ เพราะว่าเขาได้โพสต์ภาพคู่กับคุณปัญญาพร้อมแคปชั่นหัวใจสีแดงสองดวง ในภาพพบว่าโหน่งมีรูปร่างที่ผอมลงอย่างเห็นได้ชัด มีบางคนที่เป็นแฟนคลับทักว่าทำไมผอม คุณโหน่งผอมจัง จะเป็นยังไงผอมจริงหรือไม่มาติดตามชมกันค่ะ